อุปกรณ์ชนิดนี้เรียกว่าพัดลมระบายอากาศ แบบมีตะแกรงสำหรับติดผนังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบดูดอากาศแบบดูดออกมาครับ ก็จะดูดอากาศจากข้างในระบายออกสู่ด้านนอกนะครับผม ก็จะประกอบด้วยกันคือตัวนี้จะเป็นตัวใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงหน้านะครับผม แล้วก็ส่วนข้างในนี้จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับผม ด้านหลังจะเป็นฝาเปิดปิดนะครับ ตัวนี้จะใช้แรงดันลมในการทำงานนะครับผม เมื่อมีลมก็จะ กางออกแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราปิดระบบด้านหลังก็จะปิดลงนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราใส่ใบพัดลงไปก่อนนะครับ ตัวใบพัดก็จะมีลูกยางลงใบพัดอยู่นะครับ เราต้องดูลูกยางลงใบพัดแล้วก็เอาสลักนี้ใส่ให้ลงร่องพอดีนะครับผม ต้องกดไอ้ดังแกลกก่อนนะครับ ถ้าดังมีเสียงดังแกรกแล้วก็ก็คือแน่นนะครับผม จากนั้นเราทำการใส่ฝาครอบนะครับผม ฝาครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปเจาะใส่ผนังได้เลยนะครับ วัดขนาดเท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะยึดกับกรอบไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ว่ามีปลั๊กมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่เสียบเท่ารับมาแล้วก็ จ่ายกระแสไฟเข้าได้เลยนะครับ เมื่อพัดลมทำงานตะแกรงด้านหลังตัวนี้จะเปิดออกนะครับ จะเปิดออกแบบนี้นะครับผม แต่เมื่อเรา ออฟสวิตช์หรือว่าปิดสวิตช์ตะแกรงตัวนี้ก็จะปิดลงเหมือนเดิมนะครับผม